รดน้ำกันจ้า ผักกาดหอม สลัดแก้วพี่น้อง ผักคะน้า ใส่บัวหดหน่อยๆขออนุญาตเปิดน้ำกันจ้า แปลงผักหน่อยๆของอรัญญา ตื่นเช้ามา ปลูกวันอาทิตย์จ้า ต้นมะเขือปลูกข้างๆ อรัญญาปลูกไว้กิน ปลูกลองเบิ่งก็จะมีผักกาดหอม ผักกาดแก้วพี่น้อง ซื้อต้นกล้ามา ผักคะน้า โคนอวบๆ ช่วงนี้กำลังปลูกได้สามมื้อ ต้องดูแลเพิ่นแหน่จักหน่อย เวลาก็สิรดมื้อละเทื่อเท่านั้น ยามมื้อเช้า แต่ว่า ยามเช้าแบบนี้ก็จะรดบัวน้อยๆ แล้วก็มาเปิดน้ำอยู่ข้างบ้าน เพิ่งปลูกได้สามมื้อ ก็จะมีต้นบักเขืออยู่สิบต้น อยู่หลังบ้าน อรัญญาก็เฮ็ดบังเกอร์ไว้ แล้วก็จะเอาสังกะสีคลุม ย้านไก่เข้ามาเขี่ย อยู่เรือนนี่บ่มีไก่ดอกพี่น้อง แต่ว่า เหมือนไก่จากบ้านข้างข้างมันเข้ามาเนาะ อืม บักเขือ บักเขือขาวจ้ะ อรัญญาเห็นแล้วมันชื่นอยู่พี่น้อง จั่งใดก็ได้กินแน่นอน แต่สิงามบ่อรัญญาก็บ่แน่ใจ อรัญญาไปซื้อต้นกล้ามามื้อนั้นล่ะ นี่ เบี้ยผักกาดสลัดแก้วเดะนี่ เอามาลงดิน ได้สามมื้อก็ถือว่าบ่เหี่ยวจ้ะ เดี๋ยวอรัญญาพามาเบิ่ง อันนี้ คะน้าที่ว่า ขาใหญ่ๆ อวบๆ ก็ประมาณสิบต้น อันนี้ กะหล่ำ กะหล่ำปี ผู้ใดบ่เคยเห็นเบี้ยกะหล่ำปี ต้นเบี้ยกล้า ต้นกล้า กะหล่ำปีเป็นจั่งซี้ว่าซั้น ถ้าเพิ่นแข็งแรงใช้เวลานิดนึงเพิ่นจะใหญ่ขึ้นมา แล้วเพิ่นก็ค่อยม้วนม้วนกัน กะหล่ำปีห้าต้นเท่านั้น อันนี้อรัญญาก็ปลูก มะเขือสีขาว ประมาณสิบต้น อันนี้ต้นกล้าที่ไปเอามาเนาะ นี่จ้ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆ ยามมื้อเช้าคนมักปลูกพี่น้อง ก่อนสิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่ล่ะจ้ะ แปลงผักสวนผัก น้อยๆของอรัญญานี่ล่ะ บ่ได้ใหญ่ดอก ตะไคร้ อรัญญาเป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวก็จะปลูกตะไคร้ ก็ขยายตะไคร้อยู่จ้ะ ด้านหลังนี่ พาเบิ่ง มาทางนี้ก็จะเป็นสวนหลังบ้าน บักนาว หน่วยใหญ่ๆ เป็นดอกอีกพี่น้องสังเกต บักนาว เป็นหลายรุ่น เป็นหน่วยหน่วยบักใหญ่เลยนี่ หน่วยใหญ่อีหลี เป็นดอกอีกก็หลายจ้ะ เพราะว่าเพิ่นได้น้ำอรัญญารดน้ำต้น บักม่วง หล่นหลาย ต้นใดบ่แข็งแรง ตัวใดบ่แข็งแรงก็หล่นพี่น้อง รากขี้ดินอยู่ อันนี้ น้ำดอกไม้ เป็นหลายรุ่น ดอกหลาย ต่ำๆจ้ะ สวนหลังบ้านยามมื้อเช้า มีหน้าที่รดต้นไม้ อากาศดีคักจ้า